สวัสดีครับ ท่านผู้นิยมพระเครื่อง
WWW S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ
วัตถุมงคลขลังทุกๆท่าน คลิปนี้ก็จะต้องแนะนำ
เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง
สุดยอดวัตถุมงคลให้ท่านได้ทราบกันอีก
วัตถุมงคลสุดขลัง
เป็นประจำเหมือนทุกๆครั้ง
นำเสนอโดย
วันนี้ผมมี
อาจารย์ชาติราชครู
รายละเอียด ของวัตถุมงคลชนิดหนึ่ง นั่นก็คือลูกอมทางเมตตามหาเสน่ห์ เป็นลูกอมม้าเสพนาง ของท่านพระครูมงคลพิบูลหรือว่าหลวงปู่ครูบาบุดดา แห่งวัดหนองบัวคำจังหวัดลำพูน คลิปนี้จะแนะนำโดยละเอียดเลย เหตุก็เพราะว่าผมไปค้นดูหนังสือพระเครื่องเล่มเก่าๆ แล้วก็ได้รู้จักประวัติของหลวงปู่ครูบาบุดดาองค์นี้ โอ้ ปัจจุบันท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ เสียดายมาก หลวงปู่ครูบาบุดดานี่โอ้โหเก่งมาก ถ้าตามประวัติที่เขียนลงประชาสัมพันธ์ในหนังสือพระเครื่องนะครับ โอ้ท่านเก่งมากจริงๆ อ้าว มาฟังเรื่องราวของท่าน มาฟังประวัติ มาฟังปฏิปทา แล้วก็มาฟังคุณวิเศษของลูกอมม้าเสพนาง ซึ่งถือว่าเป็นลูกอมทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ มีอิทธิคุณที่รุนแรงมาก คุณผู้ชมครับ ท่านพระครูมงคลพิบูลหรือว่าหลวงปู่ครูบาบุดดา หรือว่าตุเจ้าดาของชาวบ้านองค์นี้ ท่านเป็นพระที่เก็บตัวเงียบ อยู่วัดบ้านนอก แต่เมื่อพลิกดูประวัติปฏิปทา อภินิหารแล้วน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะท่านสืบเชื้อสายต้นบุญองค์จริงจากครูบาเจ้าศรีวิชัย หรือหลวงปู่ท่านเรียกว่าครูบาพ่อ ท่านร่วมสร้างวัดที่ลำพูนมาหลายวัด ครูบาพ่อศรีวิชัย แนะนำแนวทางปฏิบัติให้ข้ามพ้นวัฏสงสาร พอครูบาพ่อมรณภาพลง หลวงปู่ครูบาบุดดาอายุ 24 ปี ท่านได้สึกออกมา เรียนวิชาในสายคฤหัสถ์ที่อยากจะรู้ยิ่ง เพราะว่าถ้าครองเพศเป็นสมณเพศแล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียนวิชาในทำนองเหล่านี้ได้ ก็ต้องแปลความว่าเมื่อท่านสึกออกมาครองเพศฆราวาสท่านก็เรียนสรรพวิชาเพิ่มเติม การเรียนวิชาเพิ่มเติมของท่านเนี่ยท่านสามารถทำได้จน ท่านสามารถกำลาบเสือป้น เสือสมิง เขาบอกว่าถ้าจะนับบายสี เครื่องบูชาขันครู หลวงปู่ครูบาบุดดาท่านบอกว่าให้ขนใส่หลังช้าง 2-3 เชือกก็ไม่พอใส่ แปลว่าท่านเรียนสรรพวิชาเยอะมาก นับถือยกครูยกพันครูยกพันครูเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว มีเรื่องเล่าต้องเน้นว่าเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าที่เล่าลือโจษจันกันว่า เมื่อสมัยหลวงปู่ครูบาบุดดาท่านหนุ่มๆเนี่ย ท่านเสกลำไยให้ออกลูกหน้าแล้งก็ทำมาแล้ว ท่านดูดวงดาวแล้วก็รู้ว่าจะมีเรื่องที่บ้านไหน จะมีคนตายกี่คนก็บอกได้ ตบพื้นกระดานเรียกคนให้มาหาก็ทำมาแล้ว หลวงปู่ครูบาบุดดานี่ถือว่าเป็นพระเป็นหมอด้วยเป็นหมอยาประจำบ้านอีกด้วย แล้วก็เป็นถึงกำนันขนาดว่าเสือจะปล้นต้องมาขออนุญาตท่านก่อนปล้นเลยทีเดียว ต่อมาหลวงปู่ครูบาบุดดาเนี่ยท่านก็เบื่อเพศฆราวาสเบื่อทางโลก ท่านจึงตัดสินใจออกบวชอีกครั้งหนึ่ง ตามคำสั่งเสียของหลวงปู่ครูบาศรีวิชัยซึ่งเป็นครูบาพ่อว่า ในการบวชครั้งที่สองเนี่ยก็จบแล้ว ด้วยวิชาที่หลวงปู่ครูบาท่านมีมากชาวบ้านต้องมากราบพึ่งบารมีต่อท่านเยอะแยะ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฟื้นวัดสามพยาในขณะนั้น ท่านคงจะทราบคุณวิเศษของหลวงปู่ครูบาบุดดาบ้างท่านจึงบอกสั่งให้ครูบาบุดดาเนี่ย เรียนทางหมอเรียนทางสมุนไพรเพิ่มขึ้นให้เป็นพระหมอพอไปที่วัดสามพยาครูบามีความรู้น้อยกว่าท่านท่านต้องกระซิบครูบาอยู่บ่อยๆ หลวงปู่ครูบาบุดดาท่านยังพูดเล่นๆว่า ฮือไผมาสอนไผกันฮะให้ใครมาสอนใครกันแน่นี่เป็นคำพูดที่ท่านสัพยอกกันนะครับ หลวงปู่ครูบาท่านยังไปเรียนวิชากับครูบาวัง เจ้าตำรับผ้ายันม้าเสพนางผืนละเป็นแสนแสนบาทที่จังหวัดตากมาหลายปี นอกจากนี้ท่านมีความสนิทสนมกับครูบาผู้เป็นพระอรหันต์ในจังหวัดลำพูน คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบาพรหมจักรสังวร หลวงปู่ครูบาพรหมจักรเนี่ยหรือว่าครูบาวัดพระพุทธบาทตากผ้าเมื่อท่านมรณภาพแล้วนี่อาจท่านเป็นพระธาตุใสเป็นแก้วเลย นอกจากนั้นหลวงปู่ครูบาบุดดาเนี่ยท่านก็ยังสนิท ชิดเชื้อกับหลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนาซึ่งร่างไม่เน่าเมื่อมรณภาพแล้วเนี่ยครูบาวงร่างไม่เน่าไม่เปื่อยแต่กลับแข็งเป็นหิน แล้วก็ยังสนิทกับครูบาธรรมชัยผู้ปรารถนาพุทธภูมิอีกด้วย ทีนี้ก็มาว่าถึงวิชากลวิชาอาถรรพ์วิชามหาเสน่ห์ม้าเสพนาง ชาวล้านนาโบราณนิยมใช้ยันม้าเสพนางนี้กันมากจะทำเป็นผ้ายันก็ดีจะทำเป็นเครื่องราง ก็มักนิยมใช้ไม้ค้ำเกวียนมาแกะเป็นรูปม้าเสพนางก็จะมีความเข้มขลังมากหรือบางตำรับตำราบางสำนักท่านก็จะเอาเหล็กเผาผีนี่แหละครับมาหลอมเป็นรูปหล่อรูปม้าเสพนางก็สุดยอดอาถรรพ์ เนื่องจากให้ผลทางด้านเสน่ห์รุนแรงผู้ชายจะไปเที่ยวหาสาวหากได้ติดตัวไปด้วยเป็นต้องได้สาวกลับบ้านแน่ ม้าเสพนางจึงเป็นหนึ่งในสุดยอดวิชามหาเสน่ห์1ใน4อย่าง1ใน4อย่างก็คือ1ม้าเสพนาง2ก็วัวเสพนาง3ก็หนูกินน้ำนมแมว4ก็วัวกินน้ำนมเสือ หรือบางตำราท่านก็บอกว่าเป็นเสือกินนมวัวก็ได้ดุจเดียวกันผกผันตามแต่แม่ธาตุแม่ธรรม ทีนี้ลูกอมม้าเสพนางที่นำมาเสนอคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในคลิปนี้เป็นของวิเศษให้ผลเป็นของมงคลให้ความขลังที่ให้ผลทางด้านแหม อ้าวต้องอ่านตามเขาบอกนะครับเป็นของวิเศษให้ผลเป็นของมงคลให้ความขลังที่ให้ผลทางด้านราคะตัณหากามารมณ์รุนแรง ผู้ที่จะใช้หากมีศีลธรรมนำไปใช้ในทางที่ดีกับผู้ที่ยังไม่มีเจ้าของหรือแฟนของเราและยังเลี้ยงดูแลเขาด้วยเนี่ยก็จะนับว่าเป็นการดีมากเลยทีเดียว ลูกอมม้าเสพนางของหลวงปู่ครูบาบุดดา ในพื้นที่แรงถึงขนาด ตกถึงมือหนุ่มคนไหนแล้วก็เป็นได้ควงผู้หญิงสาวสวยทุกราย หลวงปู่ท่านสร้างเป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวซะด้วยเสก3วาระ3ครั้ง3เลิก เลิกแรก หลวงปู่ท่านปิดกุฏิเสกให้อัศจรรย์ในคืนกบกินเดือน เคล็ดวิชาท่านว่าได้ทุกสิ่งกินทุกอย่าง กบตะกายฟ้าไปกินเดือนคนเลื่อนฐานะพ่อชายทาสต่ำต้อยได้แม่หญิงทาสหงฟ้าพญาค้ำนี่เขาว่ากันอย่างนี้เลย พ่อชายทาสต่ำต้อยได้แม่หญิงหงฟ้าพญาค้ำ แม่หญิงทาสคนป่าได้พ่อชาย ทาสพญาเมืองโอ้โหนี่คนเป็นวิชาเขาเสกกันอย่างนี้ครูบาผู้เฒ่าหูตาฝ้าฟางแต่วิชาเด็ดมีมากทำของดีฝากไว้ให้ลูกหลานได้ล่ำได้ลือสืบกันไปว่าชาติเสือเฒ่าเข้มขลังวิชาเป็นอย่างนี้ นี่เสกเลิกแรกนะครับ ทีนี้ท่านเสกเลิกที่สองให้ด้วย หลวงปู่ครูบาบุดดาปิดกุฏิเสกเช่นเคย เสกส้มปล่อยเสกพัดใบลานพัดพามหาเสน่ห์จาก16ชั้นฟ้า ลงมาสู่ลูกอมม้าเสพนาง ท่านบอกว่าเสกมนุษย์ ให้เป็นมหาเสน่ห์ชั้นมนุษย์นั้นสุดธรรมดาเสน่ห์เทวดานั้นน่าอัศจรรย์กว่าเอาเทวดาลงมาช่วยเอาธาตุหนุนเอาคาถาตาม ผลนั้นหรือคือพลังเหนือพลังขึ้นไปอีกเป็นร้อยเท่าพันทวีมีที่นี่แหละหลวงปู่ครูบาผู้เฒ่าเจ้าจงจำเอาไว้ นี่เสกครั้งที่สองเสกเอาฤทธิ์เอาเดชเทวดาเข้ามาเสริมว่ากันง่ายๆทีนี้ท่านเสกให้เป็นครั้งที่สามเลิกที่สาม คราวนี้หลวงปู่ครูบาบุดดาเปิดกุฏิแน่ ครั้งหนึ่งครั้งสองนี่ปิดกุฏิครั้งที่สามนี่เปิดกุฏิเสกในวันพญาวัน โดยนิมนต์พระเถราจารย์ผู้มีญาณทัศนะเท่าเทียมกัน มาช่วยเสริมมาช่วยเสก ความขลังอันไหนบกพร่องก็เติมอันไหนขาดก็ใส่ไปอันไหนช้าก็ทำให้เร็ว เรียกว่าเสกหนุนเสกเสริม วันพญาวันคือพญาคน พญาคนแล้วยังไงก็เหนือกว่าคนทั้งหลายถ้าพูดถึงเสน่ห์ก็เสน่ห์เหนือกว่าเสน่ห์ชายเหนือชายหญิงเหนือหญิงเรื่องจริงประสบการณ์เพียบแรงสุดๆลูกอมม้าเสพนาง นี่หลวงปู่ครูบาบุดดาท่านละสังขารไปเมืองฟ้าเมืองแมนนานแล้ว ท่านมีสร้างมีทำเป็นของดีของขลังของวิเศษก่อนจะมรณภาพเรียกว่าปล่อยวิชาให้เป็นที่สุดทิ้งวิชาให้เป็นสมบัติทิพย์แก่ลูกศิษย์หลานศิษย์มีสร้างอยู่ด้วยกัน2เนื้อนะครับเนื้อแรกจะเป็นเนื้อออกสีขาวๆจับสัมผัสดูเบานิดเบาหน่อยนั่นเรียกว่าเนื้อปีกเครื่องบิน อีกเนื้อหนึ่งออกสีทองแดงระเรื่อระเรื่อสวยงามเข้มขลัง นั่นเรียกว่าเนื้อทองแดงแม่ธาตุอ้าวโดยสรุปมี2เนื้อเนื้อปีกเครื่องบินออกสีขาวเงินยวงเบาๆหน่อยอีกเนื้อหนึ่งเรียกว่าเนื้อทองแดงแม่ธาตุทีนี้ ในลูกอมคุณก็จะเห็นว่ามีผงวิเศษอยู่ด้วย ผมก็ไปได้การสร้างโดยละเอียดนะที่เขาเขียนเอาไว้ผงวิเศษ เดี๋ยวจะเล่าให้คุณฟังว่า ลูกอมม้าเสพนางของหลวงปู่ครูบาบุดดาเนี่ยท่านได้ปรุงสีผึ้ง เรียกว่าสีผึ้งน้ำตาแม่ไม้โอ้ จำชื่อไว้นะครับสีผึ้งน้ำตาแม่ไม้ เจิมทาเบิกเนตรให้แล้วก็ปิดทับอุดก้น ด้วยผงวิเศษ5นางเคล็ดลับที่ต้องรู้คือ 1. ผงนางอกแตก 2. ผงจุงนางเข้าห้องนี่นางที่2นะ 3. ผงสามสาวกินน้ำบ่อเดียวกัน นางที่4ผงนางรับหรือว่านางร้อง นางที่5คือผงนางแสนหวีอีก1รวมเป็นผงพิเศษ5นาง ที่อุดลงไปในลูกอมม้าเสพนางเขาบอกว่านี่แหละของจริง ที่หลวงปู่ครูบาท่านทำทิ้งไว้ให้ประเดิมชัยให้สำเร็จผลโดยเร็วไวอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ลูกอมม้าเสพนางเนี่ยถ้าเนื้อปีกเครื่องบิน เคล็ดลับยอดคาถาเด็ดดอกฟ้า หนุ่มๆใช้ ยามหมายปองสาวสูงส่งกว่าคือรวยกว่าเราเป็นดาวเป็นดอกฟ้าเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทั่วไป ว่าโดยอนุโลมคือสาวๆที่จะใช้หมายปองหนุ่มสูงศักดิ์คือรวยกว่าเราเป็นที่หมายปองของสาวๆโดยทั่วไปนี่ว่าโดยอนุโลมกับปฏิโลมหมายความว่าหนุ่มก็ใช้ได้สาวก็ใช้ดี ใครก็ใช้ได้หากหมายปองต้องการคู่ชีวิตที่ดีกว่าเรา รวยกว่าเราเป็นดอกฟ้าเป็นดาวเป็นที่หมายปองของคนทั่วไป นี่เขาเรียกว่าใช้เนื้อปีกเครื่องบินเพราะมีสรรพคุณอย่างนี้อีกเนื้อหนึ่งเนื้อ เหล็กแม่ธาตุทองแดงเหล็กอาถรรพ์ ตามตำราเนี่ยอย่าถามว่าเหล็กอะไรเพราะไม่อยากตอบนี่เขาเขียนเอาไว้อย่างนี้จริงๆนะครับอย่าถามว่าเหล็กอะไรเพราะไม่อยากตอบตอบได้แต่เพียงว่าเป็นเหล็กอาถรรพ์ หลากหลายชนิดมาหล่อหลอมรวมกันแต่ละชนิดมีคุณวิเศษสุดบรรยายแม้นไม่ได้เสกก็ขลังเป็นมั่นคงอยู่แล้วเมื่อหล่อหลอมเป็นม้าเสพนางยิ่งเป็นของดีให้คุณไม่ให้โทษแก่ผู้บูชาแน่นอน แม้แต่หลวงปู่ครูบาบุดดาท่านยังบอกก่อนที่ท่านจะมอบลูกอมม้าเสพนางเนื้อทองแดงแม่ธาตุเนี่ยก่อนจะมอบให้ท่านก็กล่าวอีกว่า ฮือเอาไปใช้เน้อเอาติดตัวไว้อย่าฮือหายของดีทำยากแท้สรรพคุณนั้นเกินบรรยายเป็นมหาเสน่ห์สายขาวที่มีอานุภาพรุนแรงเอาเป็นว่าหลวงปู่ครูบามีหน้าที่เกื้อหนุนศิษย์สร้างทำตามตำราให้เข้มขลังถูกต้อง เราเป็นศิษย์มีหน้าที่ใช้ก็ใช้ไป มีหน้าที่ว่าคาถาบูชาติดตัวก็ว่าไป แล้วก็จะเห็นผลแจ่มแจ้งประจักษ์ตาแบบไม่ต้องสงสัย ลูกอมม้าเสพนางเนื้อเหล็กทองแดงอาถรรพ์แม่ธาตุเนี่ยกับเนื้อ ปอกลูกปืนล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ทางด้านเสน่ห์เมตตาเป็นอย่างยิ่งเป็นของขลังเป็นของวิเศษเป็นของดีที่ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาส่งใครเชื่อใครไม่เชื่อใครจะได้ไปบูชาสุดแล้วแต่ใจคน หลวงปู่ครูบาท่านบอกว่า ของที่เฮาทำเฮาเสกเป็นของเป็นบ่ใจของตายของมันเลือกเจ้าของเองแหละบ่ใจเจ้าของมันเลือกของนี่ท่านว่าเอาไว้อย่างนี้ ที่ พรรณนาที่อ่านให้คุณฟังเนี่ยเป็นกรรมวิธีการสร้างการทำที่มีเผยแพร่ไว้ในหนังสือในนิตยสารพระเครื่องนะครับผมเพิ่งจะไปเปิดหนังสือเล่มเก่าๆก็พบเห็น ก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมที่รักของผมในคลิปนี้ อันว่าที่จริงแล้วลูกอมม้าเสพนางของหลวงปู่ครูบาบุดดานี่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วแต่ว่าต้นฉบับแบบว่ารายละเอียดแบบเนี้ยเพิ่งจะค้นเจอก็เลยเอามาลงเอาไว้เป็นหลักเป็นฐาน ทีนี้ท่านที่ต้องการเช่าบูชา FC ท่านที่ติดตามรับฟังผมอยู่เป็นประจำ ก็จะขออนุญาตใส่ความเห็นส่วนตัวหรือว่าใส่ประสบการณ์ส่วนตัวให้ท่านได้รับรู้รับทราบไปสักเล็กน้อยนะครับว่า มีการท้ากันขึ้นเท่าที่ผมรับรู้รับทราบเอางี้ดีกว่าเล่าให้ท่านฟังเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นนิทานประกอบเป็นเรื่องเล่าประกอบดีกว่า เรื่องก็มีอยู่ว่ามีการท้ากัน ระหว่างเจ้าสำนักเสน่ห์สองสำนักเป็นสำนักคฤหัสถ์ทั้งคู่แล้วครับสำนักหนึ่ง ขึ้นชื่อลือชามากในเรื่องของ การใช้คุณผีคุณพรายต่างๆอีกสำนักหนึ่ง ก็เป็นลูกศิษย์ของพระเกจิอาจารย์ใช้ของที่ ขาวกว่าหน่อยว่ากันอย่างนั้นเรื่องนี้ก็เกิดที่ ถ้าไม่เป็นตากก็เป็นลำปางนี่แหละครับจำไม่ได้นะก็เกิดมีการท้ากันขึ้นสำนักที่ใช้คุณผีคุณพรายเนี่ยแหมเล่นของแรงซะด้วย เล่นน้ำมันคนอันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจ อีกสายหนึ่งบอกกูไม่มีอะไรจะสู้อ่ะ เป็นลูกศิษย์ครูบาบุดดาเนี่ยเอาม้าเสพนางนี่แหละนะขอหลวงปู่ท่านมาฟรีด้วยเพราะว่าสมัยนั้นหลวงปู่ท่านยังอยู่ก็มีการท้ากันว่าของใครจะแรงกว่ากันท้ากันในด้านไหนก็ทางด้านเสน่ห์ ผู้หญิงแหละครับทางด้านมาตุคามเนี่ยเอาง่ายๆเลย สรุปรวบรัดเลยว่าของที่เล่นทางน้ำมันคนเนี่ย ทางฝ่ายต่ำเนี่ยแพ้ราบคาบเอาว่ากันง่ายๆเลยแล้วกัน เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่า บางทีคุณพระเนี่ยของที่เสกด้วยผู้ที่ทรงศีลผู้ที่มีบารมีทางด้านธรรม ผู้ที่บำเพ็ญภาวนาเนี่ยโอ้ มีอานุภาพรุนแรงท่านบิด ใจท่านนิดหนึ่งท่านแปลใจท่านหน่อยหนึ่งให้เป็นเมตตามหาเสน่ห์โอ้โหคุณเอ้ยเป็นของดีเป็นของแรงแล้วก็ใช้ของประเภทนี้นะผมบอกให้เลยว่า หน้าไม่หมอง จิตไม่เศร้าหน้าไม่หมองใช้ได้ไปเรื่อยๆมีสง่าราศีไม่มีคุณผีคุณพายคอยติดตามคอยรบกวนต่างๆนานาเนี่ยอย่างลูกอมม้าเสพนางหลวงปู่ครูบาบุดดา ผมเห็น ครั้งแรกต้องบอกว่าชอบในลักษณะพิมพ์ทรงสวยสวยงามท่านทำสวยงามดีแล้วก็ประสบการณ์นี่ก็มีเยอะนะครับ ที่ผมรู้เองเรื่องการท้ากันเนี่ยเพราะว่าลูกน้องเก่าไปเที่ยว ตะลอนหาไก่ชนแถว แม่สอดแถวตากเนี่ย ก็เลยรู้ว่าอ๋อเนี่ยเขาท้ากันแบบนี้แล้วก็มีผลแพ้ชนะมาพูดมารายงานให้ฟังอ้าวนี่แหละครับของดีจริงลูกอมม้าเสพนางของหลวงปู่ครูบาบุดดาถ้าคุณอยากได้ก็ในตอนท้ายของคลิปก็จะมี QR code ขึ้นมาให้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนเมื่อสแกนแล้วก็จะก่อกำเนิดเกิดเป็นไลน์ทีนี้ก็จะทักทายพูดคุยกันได้โดยสะดวกถ้าเช่าที่ผมนะครับต้องบอกเรียนตรงๆว่าที่ผมนี่คัดสวยมาคัดมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่ครูบาบุดดาท่านเสกใหม่ๆอ่ะ เสก3ครั้งอ่ะไปมา2ครั้งถึงได้มา ท่านก็เมตตามอบให้ประพรมน้ำมนต์แล้วก็นอกจากนั้นท่านก็เสกเสริมให้อีก เป็น เสกสวดยาวๆเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงให้เลยนะครับก็รับรองว่าเป็นของสวยเป็นของแท้แล้วก็มีอิทธิคุณสูงส่งจริงๆคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตุบีทาวินาศสันติผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ